ครับผมก็สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะนะกับการรีวิวสินค้าเหยื่อปลอมนะครับ ช่วงนี้ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ ก็เพิ่งเริ่มจะมีเหยื่อเข้ามาในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมีเหยื่อปลอมทั้งสามค่ายเลยนะครับ มานำเสนอให้นานาได้รับชมกัน มีค่ายไหนบ้างเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับ โดยเหยื่อตัวแรกที่ผมจะนำเสนอนะครับ วันนี้เนี่ยจะนำเสนอเป็นตัวนี้เลยนะครับ เหยื่อจากค่าย Hunsa Bait นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเหยื่องานชะโดนะครับ โดยเหยื่อตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่าเจ็ตนะครับ มีความยาวอยู่ที่ เก้า เซนติเมตรนะครับนะนะ แล้วก็มีน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ สิบแปด กรัมเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นงานชะโดแน่นอนนะครับ เหยื่อตัวใหญ่ๆแบบนี้ อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเทลฟ็อกนะครับ ก็คล้ายๆกันเลย โดยความยาวของเหยื่อตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ สิบ เซนด้วยกันนะครับ แล้วก็น้ำหนัก สิบเจ็ด กรัมนะ เหยื่อสองตัวนี้ใช้ตัวเบ็ด เจ็ด โอ นะครับนะนะ กับงานชะโดนะ เอ่อ มาดูตัวนี้นะฮะ ด้านท้ายนะนะ เขาจะมีที่ซ่อนคมเบ็ดด้วยนะครับ ตัวเหยื่อเนี่ยค่อนข้าง เอ่อ นิ่มกำลังดีนะครับ เหมาะกับงานชะโดมากเลยนะ ก็เป็นเหยื่อน้องใหม่นะครับ ที่เข้ามาในปีนี้นะ ส่วนเจ้าเจ็ตตัวนี้นะครับนะนะ มันจะมีฝั่งที่เท่ากันทั้งสองด้านเลย นั่นหมายความว่าเวลาเราเกี่ยวเหยื่อฝั่งไหนขาดเนี่ย เราก็สามารถเกี่ยวอีกฝั่งหนึ่งได้เลยนะครับ อ่า นี่เป็นข้อดีของเหยื่อตัวนี้นะครับนะ ผมก็ลองไปตี skipping มาโหน้ำหนัก ตีดีมากๆเลยนะฮะ สำหรับเหยื่อตัวนี้ ซึ่งถ้าใครสนใจติดต่อนะบอม Hunsa Bait ได้เลยนะครับ Facebook ตามนี้เลย ต่อมานะครับนะนะก็จะเป็นขนาดที่เล็กลงนะครับ นั่นคือ Jet Mini แล้วก็ Tail Fox Mini นะ โดยเจ้าตัว Jet Mini นะครับนะนะจะมีความยาวอยู่ที่ ห้า เซนติเมตรนะ ส่วนเจ้า Tail Fox Mini นะครับ จะมีความยาวที่ ห้าจุดห้า เซนติเมตรนะครับ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ด กรัมทั้งคู่เลยนะครับ เหยื่อตัวนี้เนี่ยเป็นงานปลาช่อนนะฮะนะนะ สีสันสวยงามเลยเห็นไหม ก็จะใช้กับตัวเบ็ดขนาด สาม โอนะครับ สำหรับงานปลาช่อนนะ เหยื่อค่ายนี้ เอ่อ จากการสัมผัสนะครับนะนะ เนื้อยางเนี่ยค่อนข้างจะนิ่มกำลังดีเลย ปลาช่อนกัดนี่วัดติดแน่นอนนะ ก็ไปหาซื้อกันได้ครับ ราคาไม่แพงเลยนะครับ ต่อมานะครับ ก็เป็นเหยื่ออีกหนึ่งค่ายที่กำลังมาแรงเลยนะครับ เป็นเหยื่อจากค่ายฮันฟิตนะครับ หรือน้าเอิร์ธวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ กบยางรุ่นนี้เนี่ยมีชื่อว่าไรเดอร์ อ่า ชื่อเฟี้ยวฟ้าวมากเลยนะครับ เอ่อ ดูจากงานภายนอกแล้วเนี่ย ออกเป็นแนวงาน เอ่อ realistic นะคล้ายๆกับกบยางเหมือนจริงอ่าก็จะมีช่วงหลังที่เป็นตะปุ่มตะป่ำแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวแกะให้ดูสองตัวเลยนะครับ ก็เป็นงานหนังกลับนะครับนะนะนะครับสีสันสวยงามนะ ตัวนี้นะเอิร์ธก็ให้มารีวิวนะครับนะนะมีสีเขียวกับสีส้มนะครับอ่าก็มีชื่ออยู่ใต้ท้องเป็นสัญลักษณ์โดดเด่นของเหยื่อแต่ละค่ายอยู่แล้วนะ ด้วยเหยื่อตัวนี้นะครับมีความยาวอยู่ที่ สามจุดห้า เซนติเมตรนะครับนะนะแล้วก็น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ เจ็ด กรัมนะรอบนี้นะครับผมก็จะลองขยับตัวนี้ดูนะอ่าเบ็ดโผล่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวเบ็ดตัวนี้เป็นเบ็ด บี เค เค เบอร์หนึ่งนะครับ หนึ่ง โอ ครับนะนะโทษทีเบอร์ หนึ่ง โอ นะครับสำหรับกบยางทั่วไปอ่างานลูกหมุนเริ่มดีขึ้นนะครับรุ่นนี้รู้สึกว่าจะโอเคขึ้นนะครับตัวหน้าเนี่ยจะใหญ่ขึ้นเนาะน่าจะเป็นลูกหมุนเบอร์สี่นะอ่าแล้วก็ เป็นลักษณะประมาณนี้ครับนะนะอาจจะให้ดูด้านใน นะครับ อ่ะแกะออกมานะ ก็จะเป็นการพันตะกั่วฟิวเหมือนเดิมนะครับรุ่นนี้แล้วก็หุ้มด้วยท่อหดนะฮะ อ่ะเดี๋ยวดูข้างในชัดๆนะ โอ้พันมายาวมากครับนั่นนะอ่า น้ำหนักเนี่ยมีถึงเจ็ดกรัมเนาะก็ตี เลาะชายฝั่งเลาะริมตลิ่งสบายๆครับรุ่นนี้อ่ามีการทำห่วงเนี่ยรอบนี้ ให้แนบกับตัวเบ็ดนะครับนะนะแล้วก็เป็นใบหลิวแบบคู่นะครับ เรียกร้องความสนใจของปลา บ้านเราในชั่วโมงนี้ได้เป็นอย่างดีสำหรับใบหลิวคู่แบบนี้นะ งานสวยงามครับรอบนี้เป็นงานหนังกลับเนาะ ก็ใครสนใจก็ติดต่อกันได้นะครับนะเอิร์ธวัยรุ่นสร้างตัวผมก็จะแปะรูป Facebook ไว้นะครับใครสนใจก็ไปติดต่อสอบถามกันได้เลยนะครับหนึ่งตัวไม่แพงนะลองดูครับ สำหรับเหยื่อรุ่นสุดท้ายที่จะมารีวิวในวันนี้นะครับก็เป็นเหยื่อที่กำลังมาแรงในชั่วโมงนี้เลยนะครับก็เป็นกบยางกาเซียนะจากค่ายคิวโมฮอคนั่นเองนะครับหรือของค่ายนาบัตนะครับอ่า Facebook ตามนี้เลยนะครับนะนะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ดูนะครับหลักๆของเหยื่อตัวนี้เนี่ยก็จะพัฒนามาจากรุ่นโมฮอครุ่นก่อนนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยจะเป็นกบยางหนังกลับนะครับอ่าใครที่ติดตามนะบัตก็จะรู้นะว่าเขาเนี่ยทำกบยางมาก่อนนะครับแล้วก็มีหลายรุ่นมากเลยนะครับ นะนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ใต้ท้องนะครับอ่า ดูรอบข้างนะครับนะนะ มีการทำลวดลายที่ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับอ่ะเอกลักษณ์อย่างหนึ่งน่าจะเป็นที่นี่นะ ช่วงหลังนี่ค่อนข้างจะ กำลังดีนะครับนะนะกดและติดง่ายเลย นะครับใบหลิวคู่นะครับรอบนี้ เนาะแล้วก็ลูกหมุนด้านหน้า นะมี ที่กันปากฉีกมาให้ด้วยนะครับนั่นนะอ่าเนื้อยางนี่กำลังดีเลยครับ ใต้ท้องเนี่ยหนาดีนะด้านหลังเนี่ยค่อนข้างนิ่มบางนะครับอ่าเหมาะสำหรับกบยางในยุคนี้เลยนะครับ ลูกหมุนด้านหน้านี่น่าจะเป็นเบอร์สี่นะครับ จากการคาดคะเน นะ อ่ะเดี๋ยวดูด้านในกันนะครับว่าเหยื่อรุ่นนี้เนี่ย modify มาอย่างไรนะครับ อ่ามาดูกันครับโอ้พันตะกั่วฟิลมาค่อนข้างยาวเลยนะครับก็เหมาะสำหรับเหยื่อที่เอ่อ หมายที่ค่อนข้างไกลนะครับเอาเหยื่อตัวนี้หวดไปในสบายๆอ่าด้านท้ายก็ประมาณนี้นะครับนานาใบหลิวแบบคู่นะครับแล้วก็ลูกหมุนน่าจะเบอร์หกนะตัวท้ายตัวเบ็ดเนี่ยเป็น บี เค เค นะครับขนาด หนึ่ง โอ นะลืมบอกนะฮะเหยื่อตัวนี้นี่มีขนาด สามจุดแปด เซนติเมตรนะครับแล้วก็น้ำหนักอยู่ที่แปดกรัมนะครับใครเอาไว้ทำระยะเนี่ย กบยางตัวนี้เนี่ยตอบจอบโอ้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับนะนะอ่าสำหรับเหยื่อตัวใหม่จากค่ายนบัตนะครับ เหยื่อกาเซียตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิวเหยื่อทั้งสามค่ายวันนี้นะครับใครสนใจค่ายไหนเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อตาม Facebook ที่ผมแปะไปข้างต้นได้เลยนะครับนะก็ ค่อนข้างถูกครับนะนะเหยื่อวันนี้กบยางแล้วก็เป็นเหยื่อเอ่อเหยื่อยางนะครับคนไทยเนาะที่ออกมาในพศนี้นะครับสนใจก็ติดต่อกันได้ครับนะนะช่วยกันอุดหนุนเหยื่อคนไทยไม่แพงเลยนะครับก็สำหรับวันนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับกับการรีวิวเหยื่อค่ายกาเซียเหยื่อค่ายฟิตฮันนะครับแล้วก็เหยื่อค่าย Hunsa Bait นะครับ ก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องนะแจ็คช่องรีวิว Fishing ให้ด้วยนะครับนะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะจะมารีวิวอะไรนะครับก็คอยติดตามรับชมนะสวัสดีครับ